สวัสดีครับเพื่อนๆเคยงงไหมครับผมงงเกี่ยวกับหรือว่า confuse ก็คือ ระหว่าง multi skill กับ put the right man on the right job ก็คือระหว่าง 2 ตัวเนี้ยก็ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะตกลงใช้ตัวไหนดีในช่วงเวลายังไงควรใช้อะไรอย่างเช่นว่า put the right man on the right job อย่างเช่นว่าตอนนี้เดี๋ยวผมมีของมาเปรียบเทียบให้ฟังระหว่าง ใช้คนให้ถูกลักษณะอย่างเงี้ยครับผม วันนี้ผมเปรียบเทียบให้ฟังว่า อุปกรณ์แต่ละอย่างอ่ะมันใช้ต่างกัน แล้วมันดี หรือมันไม่ดีหรือว่ามันแค่พอใช้ ยกตัวอย่างเช่นว่าเราจะไปฟันไม้ไผ่อย่างเงี้ยครับไม้ไผ่อ่ะถ้าเราใช้ตัวนี้เนี่ย อันนี้เล่นมีดเลยนะครับผมก็อันนี้เขาไว้ถางป่านะครับผมเป็นเขาเรียกว่ามีดขออันนี้มันเหมาะสำหรับ การเอาไปใช้ กับ ถางป่ามากกว่าเพราะว่ามันโค้งไงเวลามันตวัดไปอ่ะมันจะเกี่ยวมาเลยเกี่ยว หญ้าเกี่ยวป่าเกี่ยวอะไรพวกนี้เหมาะสำหรับถางป่าแต่ถ้าเอาไปเหลาหรือเอาไปอะไรก็ทำได้แต่จะไม่ดีครับผม แล้วก็ตัวต่อไปที่จะ ให้ดูก็คือตัวนี้เอาไว้เหลานะฮะถ้าเป็นไม้ไผ่มันจะเหลาดีมากแต่ถ้าให้เอาไปถางป่ามันทำไม่ได้มันทำได้ไหมทำได้แต่มันดีสู้ตัวเมื่อกี้ไม่ได้ แล้วก็ ตัวต่อไปตัวนี้คือถ้าเป็นไม้ไผ่นะครับผมเหลาได้ไหมเหลาได้ แต่สู้ตัวนี้ไม่ได้แต่สู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับผมเหลา แต่ถ้าฟันต้องใช้ตัวนี้ ถ้าเจอโคนเจอแข็งมันก็จะสามารถที่จะ ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม ตัวนี้ก็เหมือนกันครับผมตัวนี้ คืออะไรครับกรรไกรเอาไปฟันได้ไหมไม่ได้ครับผมเอาไปตัดกระดาษดี เพราะฉะนั้นน่ะ put the right man on the right job เนี่ยก็ยัง งงๆว่าเอ๊ะตกลงมันต้องยังไงกับmulti skill ก็คือคนคนหนึ่งสามารถทำได้หลายๆอย่างเป็นสิ่งที่ดี หรือไม่ดีแต่ผมว่า multi skill เป็นสิ่งที่ดีเนาะก็ นะแต่ พวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอย่างเช่นว่าตัวนี้เนี่ยเป็นมีดเล่มเล็กเนาะสามารถเอาไปถางป่าได้ไหมไม่ได้ครับผมก็นั่นแหละมันเป็นมีดเหมือนกันตระกูลมีดเหมือนกันเนาะ แล้วก็นั่นแหละ อะไรกัน หินเท่าหินก็เหมือนกันหินเปรียบเสมือนโค้ดเนาะ ถ้าไม่มีหิน มีดก็ไม่คม เหมือนโค้ดนะครับผมโค้ดดีๆหายากเนาะ ครับ